ไปตรงนี้อืม ทางนี้ดีกว่านะ ตูดเลย เอาทางนี้แหละแหวกทางนี้ จะเข้าตูดพอดี นี่นะโทรศัพท์ เราจะทำประมาณนี้นะคะ เราจะแหวกแล้วก็ยัดเข้าไป แบบนี้ แหวกกลางนี่นะ นี่นะ นี่นะ แหวกนะทุกคน ดูกันมา ขึ้นมา ก็ออก นอนคนดี นะเราจะแหวก ใจเย็น เดี๋ยวนะ เสียวมีดเด้ นี่มันคมนะ นี่ นะคะทุกคน หน้าตามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน เราจะยัดเข้าไปได้ เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ยัดให้ดูนะ โอ้ยมันยังไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ มันเล็กไป นี่ ประมาณนี้ เอาโทรศัพท์มายัดเข้า นะคะ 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 เวลาเราเสียบตัวตรงนี้ เวลาเราไลฟ์สดเราก็ดึงลงมาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม ลม มันก็ดึงลงมา นี่ บังลมได้อย่างดีเลย เอามาประมาณนี้ นี่แหละหน้าตามันประมาณนี้ นะคะทุกคน มันจะบังลมได้อย่างดีเลย อืม โอเค โอเค ตัวห้องก็ได้ ยกมือให้น้อง ขออ่อนคนคนนี้ น้องหลงทำผิดอีหลี อืม หน้าตาของน้องจะอยู่ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาเทเลโฟนของเรายัดเข้าไป ตัวมันโผล่ออกมา นี่แหละ เวลามันลมแรงๆเราก็ดึงออกมา ดึงออก ให้มันเหลือประมาณนี้นะคะทุกคน เนี่ย มันก็จะบังลมได้นะคะ เวลาเราไลฟ์สดมันจะไม่มีเสียงลมแทรก ดีมากเลย โอเค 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 จบคลิปแล้ว ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ลองไปทำใช้ดูนะเพื่อนๆ